กราบนมัสการครับเวลาเราลอยกระทงเราบูชาพระแม่คงคาครับแล้วเกี่ยวอะไรกับเราชาวพุทธนะฮะที่ต้องไปลอยกระทง
ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็พยายามหาเหตุผลมารองรับการกระทำของเราครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลบางคนก็มีความเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทบางคนก็บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางคนก็ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยหรือพระแม่คงคาอย่างไรก็แล้วแต่ หลวงพี่มองว่าการกระทำนี้ก็ถือว่า ให้เราได้เชื่อมศรัทธาของเรานะครับกับสิ่งที่เราเคารพศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธก็ให้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระรัตนตรัยเป็นหลักแบบนี้การลอยกระทงของเราก็จะสืบเนื่องไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แล้วก็เป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมดังเจตนารมณ์ของการลอยกระทงของชาวพุทธครับเจริญพร
ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QC ความคิดผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ